สวัสดีค่ะ พบกับการพยากรณ์อากาศอ้อยหวานโดยโรงงานน้ำตาลครบุรี วันนี้เรามาดูการพยากรณ์อากาศในช่วงวันที่ 21-27 พฤษภาคม 2565 กันค่ะ สภาพอากาศในพื้นที่เขตส่งเสริมโรงงานน้ำตาลครบุรี ช่วงนี้เป็นอย่างไร สามารถติดตามได้จากการพยากรณ์อากาศอ้อยหวานดังนี้ วันที่ 21 เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป อาจมีฝนในทุกพื้นที่เขตส่งเสริมโรงงานน้ำตาลครบุรี โดยเฉพาะ เขต 3 หนองกี่ เขต 4 สูงเนิน และเขต 16 ปากช่อง วันที่ 22 มีฝนกระจายเล็กน้อยในทุกพื้นที่เขตส่งเสริมโรงงานน้ำตาลครบุรี วันที่ 23 อาจมีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ ได้แก่ เขต 3 หนองกี่ เขต 5 ปักธงชัย และเขต 6 โชคชัย วันที่ 24 เวลา 13 นาฬิกา อาจมีฝนในทุกพื้นที่เขตส่งเสริมโรงงานน้ำตาลครบุรี โดยเฉพาะ เขต 3 หนองกี่ เขต 4 สูงเนิน เขต 5 ปักธงชัย เขต 6 โชคชัย และ C1 ถึง C4 สีคิ้ว วันที่ 25 อาจมีฝนในช่วงเย็นทุกพื้นที่เขตส่งเสริมโรงงานน้ำตาลครบุรี โดยเฉพาะ เขต 4 สูงเนิน เขต 5 ปักธงชัย และเขต 6 โชคชัย สำหรับในวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 อาจยังไม่มีฝนมากนักค่ะ วันนี้มารู้จักกับเรื่องของฝนทิ้งช่วงกันค่ะ ฝนทิ้งช่วงหมายถึงช่วงที่ปริมาณฝนตกไม่ถึงวันละ 1 มิลลิเมตร ติดต่อกันเกิน 15 วัน ในช่วงฤดูฝน โดยเดือนที่มีโอกาสเกิดฝนทิ้งช่วง คือเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมนั่นเองค่ะ สำหรับในกลางเดือนพฤษภาคมนั้น จะมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เริ่มพัดปกคลุมประเทศไทย มีฝนเพิ่มขึ้นจากช่วงฤดูร้อน สำหรับปลายเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมนั้น ร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน หรือมีกำลังอ่อนไม่ปรากฏชัด จึงทำให้เกิดฝนทิ้งช่วงนั่นเองค่ะ สำหรับในเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนั้น ร่องมรสุมพาดผ่านอยู่กลางประเทศไทยตอนบน ทำให้มีฝนชุกทั่วไปนั่นเองค่ะ
สำหรับชาวไร่ที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม ให้ชาวไร่ระบุพื้นที่ของท่าน และแจ้งเข้ามาได้ ทางเราจะแนะนำให้ในครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก windy.com